หลังจากป่นกบแล้ว แม่บิจาพาเพลินก็สิพามากินข้าวกับป่นกบเด้อพี่น้อง ป่นกบก็แซ่บแซ่บมัน อันนี้ซุปผักติ้วอันนี้นะของอันตลาดน้อย ตลาดน้อยคุณประโมน แม่บิจาก็ว่าสิซุปอยู่แต่มันหัด เพิ่นยังบ่ได้ไปตลาดมันบ่มีปลาดุกเราต้องใส่ปลาดุกอุ่ยมันจังแซ่บ มามามากินข้าวนำกัน กินข้าวกับป่นกบเด้อพี่น้อง กินกับผักสลัดผักสลัดมันเป็นผักสลัดออร์แกนิก ไม่ได้ปลูกแค่ดิน กรอบพี่น้อง ผักสลัดออร์แกนิก ของแม่ผู้ซอยช้าง เพิ่นปลูกขายใครอยากได้ก็ติดต่อบ้านเพิ่นเลยเด้อ กรอบ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง น้ำหมักเพิ่นก็เอ็ดเอาเพิ่นใส่น้ำหมักหดจักหน่อย กรอบคักพี่น้องเอ้ย ถั่วฝักยาว อันนี้เพิ่นปลูกเอง อันนี้ของยายน้อย กรอบหวาน ตำนะแซ่บ ถ้าไปอยากได้ก็ไปเฮิ่นพ่อใหญ่รัดเด้อ เฮิ่นแม่ใหญ่น้อยเพิ่นปลูกขายผักของเพิ่นคักอีหลี น้อยสวยๆน้อยงามๆพี่น้อง ซุปผักติ้วก็ซื้อกินซะก่อน ให้เพิ่นได้ไปตลาดก่อนนะเพิ่นได้ปลามา จั่งสิไปซื้อ ปลามาซุปผักติ้ว ผักติ้วก็เฮิ่นแม่บิจาพาเพิ่นก็มีพอได้ซุปอยู่ ผักสลัดคักคัก ผักสลัดออร์แกนิก ใผสนใจก็ติดต่อบ้านผู้ซอยช้างเด้อ เพิ่นปลูกขายมีคู่อันพันแนว อันหยังล่ะ ผักสลัดแบบ ผักสลัดแก้ว ผักสลัดสิเป็นสีม่วงนะ เพิ่นเอิ้นผักสลัดหยัง คักพี่น้องเอ้ย ยอดผักติ้วคักๆ นี่ผักนอก มากินข้าวเช้านำกันเด้อ ลูกหลานผู้อยู่ทางไกล สิกินแจ่วกบเพอเด้อ มาจั่งกิน ผักนอก นี่ผักหูเสือนะ ผักหูเสือต้องกินกับก้อย กินกับป่นก็แซ่บอยู่ ถ้าสนใจผักกาดแก้วกะ บ้านผู้ซอยช้างเด้อ ติดต่อเพิ่นได้ เพิ่นปลูกไว้หลาย บ่มีแมลง บ่มีหยัง เพิ่นกางมุ้งให้เรียบร้อย ผักเพิ่นนะ